สวัสดีครับกลับมาพบกับนายน้องเกสพาซนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องเกสจะ มาแนะนำเพื่อนๆมากินฮอทดอกกัน ใครชอบกินฮอทดอกกันเนี่ย ต้องมากันนะครับ
เอาอะไรดี
รับอะไรดีคะ
ชื่ออะไรจ้านี้
ชื่อดาค่ะลาซิดาค่ะ
มีอะไรขายมั่งเนี่ย
โอ้ยปลาหมึกเต็มเลยปลาหมึกไม้ละสิบบาท มีไข่ มีหนวดมีเนื้อจ้า
โอ้ยหนวดปลาหมึกด้วย ไม้เท่าไหร่นี้ปลาหมึก
ไม้ละสิบค่ะ
หนวดไม้ละสิบอันนี้อะไรขายปลาหมึกเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ยหากินยากนะเตาถ่านด้วย
ย่างเนี่ย ใช่ค่ะ
อันนี้
หอม หายากนะแถวนี้
เชิญค่ะ
เนี่ยน้ำจิ้มเขาซีฟู้ดนี่แบบ
ลูกค้าจะตามมาแล้ว
รสชาติที่แบบ อื้อหือแซ่บมากเลย
ได้ค่ะ
ใครชอบกินปลาหมึก
ฮันดอกไม้หนึ่งนะคะ
แวะเข้ามาชิมได้
แล้วก็
นี่เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้น
จ้า
จิ้มลูกชิ้นก็อร่อยค่ะ อืม โอเค
ไปลงไหน
ไหนลอง ไหนลองชิมดูดิ
ราดเลยนะคะ
ฟินป่ะ ฟินป่ะ ฟินป่ะ
อร่อยเลยครับ อ๋อ นี่น้ำหยด น้ำหอมหอมครับ
อ่ะ มีหนวดใหญ่ๆครับ
เอาผมเป่าก่อนนะครับ
ไม้ใหญ่
เป็นไงมั่ง
หางจระเข้
อืม
ว้าย
ว้า
ล้าง
<laughs> ล้างล้าง เอาอะไรครับ
รับอะไรดีครับ เนื้อสามไม้นะครับ
นี่ครับ ใครมาชอบ ใครไม่ชอบ ใครมาชอบ ใครมาใครมาชอบกินปลาหมึกย่างลูกชิ้นย่างทอดดอกย่างนะครับ มาที่ซอยมูลนิธิได้นะครับ ซอยมูลนิธิธรรมานุสรณ์หรือซอยมูลนิธิยี่สิบสี่ก็ได้นะ
อาเชิญชวนเข้ามานะคะ ซอยลาดอุทิศยี่สิบสี่โค้งขวานะคะ หรือว่าซอยมูลนิธิ ข้างหน้าปากซอยจะมีหมาล่าเข้ามาในซอยมีปลาหมึกนะคะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
บ่ายสองถึงสองทุ่มค่ะ หรือ
ค่ะ
หลังละหมาดอีซาค่ะ
ค่ะ
แวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ